You better love me again. You better love me again.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ คลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กับช่วงของ Roblox S.T.N News กันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Survive the Night กันนั่นเอง ก็สำหรับ Survive the Night ในอัปเดตเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน 2.4.5 นะครับ ก็อัปเดตในครั้งนี้เป็นอัปเดตเล็กๆครับ มีของเพิ่มมาไม่ถือว่าเยอะแยะอะไรมากครับ แต่บางชิ้นผมเองก็ชอบนะครับ บางชิ้นคือมาจาก Squid Game เลยครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูอัปเดตกันเลยนะครับ มาที่อัปเดตแรกครับ มีสกินเกียร์อันใหม่เพิ่มมา 4 แบบนะครับ ต่อมามีสกิน Slasher มา 2 แบบนะครับ จากที่ผมเห็นเนี่ยมันจะมี 2 ตัวครับ ก็จะมีไอตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ มันชื่อว่า Game Guard นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นไอตัวนี้ครับ มันชื่อว่า Overseer ครับ แต่ในหนังมันชื่อว่า Frontman นะครับ หน้าตาก็คือว่าเหมือนในหนังมาก แต่ว่าเสื้อโค้ทอะไรเนี่ยถ้าเป็นในหนังคือมันจะไม่ได้ออกเทาครับ มันจะสีดำล้วนเลยถ้าจะไม่ผิดนะครับ อัปเดตต่อมาครับ มี perk ใหม่เพิ่มมา 2 perk นะครับ ต่อมามีสกินไฟอันใหม่มา 2 แบบนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ มีสกินหลุมศพมาอีก 1 แบบนะครับ อัปเดตต่อมาครับ ใน store โหมด Featured นะครับ มีของใหม่มาขาย 3 ชิ้นนะครับ อันแรกเป็นหน้ากากครับ ชื่อว่า Game Overseer นะครับ เป็นหน้ากากของไอตัว Overseer นั่นแหละ หรือก็คือไอตัว Frontman นะครับ ที่เรารู้จักกันในหนัง ต่อมาครับก็จะเป็นไอตัวนั้นครับ ชื่อว่า Game Guard นะครับ แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งตรงที่ทำไมมือข้างหนึ่งมันไม่ใส่ถุงมือวะ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันอะทำไมเขาไม่ใส่ถุงมือให้กับมันอะหรือว่าโมเดลมันบั๊กกันแน่ ส่วนอันต่อมาครับก็จะเป็นหลุมศพครับ อันนี้คือผมชอบมากๆครับ คือว่ามันสวยดีอะอันนี้ความชอบส่วนตัวครับ ด้วยหลุมศพนี้ชื่อว่า Out of the Game นะครับ ใครสนใจของ 3 ชิ้นนี้ก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับใน Store Mode Feature แล้วก็มาถึงอัปเดตสุดท้ายของคลิปในวันนี้ครับ ก็คือว่าเร็วมากๆเลย อัปเดตสุดท้ายครับใน Store ครับโหมด Murch's surplus นะครับ มีของใหม่มาขาย 2 ชิ้นนะครับ อันแรกเป็น Murch Potion นะครับ ก็จะเป็นน้ำยาของ Murch นี่แหละ คือไอ้โมเดล Murch Potion ผมเห็นมันติดตัว Murch มาสักพักละ ไม่คิดที่จะเอามาทำเป็นเกียร์สักครั้งหนึ่งเลย ในที่สุดมันก็มาละ ความสามารถของมันเลยก็คือฮิลตัวเราได้ครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น perk นะครับที่ใช้ควบคู่กับ Murch Potion นะครับ ใครสนใจของ 3 ชิ้นนี้ก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับใน store หมวด Murch's surplus นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารของ Survive the Night ในวันนี้นะครับ ก็คือว่าสั้นมากๆเลยเพราะว่าอัปเดตมันก็มีของเพิ่มมาไม่เยอะหรอกครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบพวกไอเทม Squid Game ซะส่วนใหญ่ครับ ซึ่งผมเองก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้สร้างแกเองนี่จะเล่นตามกระแสหรือเปล่า พอ Squid Game มาปุ๊บพี่แกนี่คือรีบไปทำโมเดลแล้วก็รีบอัปเดตเกมทันทีเลย แต่ถ้าเกิดเป็นไอเทมอื่นรู้สึกเหมือนพี่แกจะดองไว้ครับ เหมือนไม่ได้เอามาใช้สักทีอ่ะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาใช้ตอนไหนอะสำหรับไอเทมที่เหลือที่พี่แกดองไว้ครับ โอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดตรงไหนและข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ